เด็กหญิงชูหนานถูกผลักตกเหว เพื่อบูชาเทพเจ้าแห่งขุนเขา นิวซงรีบโดดลงไปโดยไม่ลังเลกอดชูหนานแน่นกลางอากาศ อยากเป็นนกเลิฟเบิร์ดนั้นเป็นทุกข์ แต่ชูหนานทนไม่ไหว จึงผลักนิวซงออก โชคดีที่มีต้นไม้ใหญ่รับไว้ เมื่อนิวซงตื่นขึ้นมา ก็รีบวิ่งเข้าไปในวัดบนภูเขา โดยไม่พูดอะไรสักคำ และทำลายพระพุทธรูป สุดท้ายจุดกองไฟขนาดใหญ่ เขาสาบานว่าจะล้างแค้นชูหนานให้ได้ เทพภูเขาผู้น่ารังเกียจไม่ได้มองหนิวซงอยู่ในสายตาของเขาเลย แล้วส่งปีศาจไปฆ่าเขาทันที คาดไม่ถึงว่าหนิวซงก็ไม่ใช่คนธรรมดา เพียงไม่กี่กระบวนท่า ปีศาจตัวน้อยก็ถูกทุบจนแหลกสลาย เทพแห่งขุนเขาไม่คิดเลยว่าสัตว์ประหลาดคางคกอาสาจะอยากฆ่าหนิวซงด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว แต่เมื่อเขาใช้ skill ของคางคก สายฟ้าลึกลับก็ฟาดลงมากระแทกเขากลับทันที เทพแห่งขุนเขาตกใจมาก เมื่อเขาเห็นคนที่มีพรสวรรค์ เอาสัตว์ประหลาดคางคกกลับมา วางแผนที่จะลงเขาไปช่วยชีวิตแค่ตอนนี้ กษัตริย์ส่งนิวซงไปที่ชายแดนเพื่อทวงคืนพื้นที่ สถานที่แห่งนี้ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของเทพแห่งขุนเขา ดังนั้นพวกเขาจึงอัญเชิญเทพสายฟ้าผู้สามารถไปที่ไหนก็ได้ในสามอาณาจักร ให้พวกเขาย้ายภูเขาไปที่หน้าประตูบ้านของนิวซง นิวซงเพิ่งพื้นที่เปิดโล่งทำงานหนักเพื่อสร้างบ้านมุง แต่พอตื่นมาวันรุ่งขึ้นกลับมึนงง ภูเขาใหญ่สองลูกบังหน้าและหลังบ้านไว้นี่คือการปิดกั้นเส้นทางหลบหนีของพวกเขา เพื่อฟื้นฟูพื้นที่รกร้างและเพาะปลูกที่ดินต่อ นิวซงทำได้แค่เลือกที่จะย้าย ในที่สุดก็สร้างบ้านอีกหลัง ไม่คิดว่าพอตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น แล้วตนจะเห็นภูเขาใหญ่สองลูกกั้นอยู่ข้างหน้า คราวนี้นิวซงถึงกับทำอะไรไม่ถูก ไม่สามารถย้ายบ้านได้ทุกวันหรอก หลังจากคิดอยู่นาน เขาก็ตัดสินใจขนย้ายดินจากตีนเขาขึ้นบนภูเขา คลุมด้วยหินทั้งหมดแล้วปลูก เทพแห่งขุนเขาเห็นว่าความเพียรของเขาไม่หยุดหย่อน เพื่อให้เทพแห่งสายฟ้าทำงานหนักอีกครั้ง จึงลงไปที่เชิงเขาแล้วตีลังกาสะบัดดินและหินที่หนิวซงยกขึ้นภูเขาให้หมด พ่อแม่ของหนิวซงตายจากอุบัติเหตุครั้งนี้ เทพแห่งสายฟ้ากลับคืนมารายงาน บอกว่าได้ยินเสียงร้องไห้ตอนที่พวกเขาจากไป เป็นไปได้มากว่าคงมีคนถูกฆ่าตาย เทพแห่งขุนเขาขอให้สัตว์ประหลาดคางคกไปสืบเรื่องนี้ ดูว่าหนิวซงตายหรือยัง มันถึงจะช่วยเราหลีกปัญหา ไอ้สารเลว เจ้าต้องการจะฆ่าข้าหรือ
杀死我吗？
ผู้ชายคนนี้อยากร่ำรวย จึงใช้ท่อนไม้แกะสลักให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ จากนั้นเขาก็เสนอนิวอี้ให้โทกง หวังว่าโทกงจะอวยพรให้เขามีความมั่งคั่งกว่าเดิม โดยไม่คาดคิดในคืนนั้น โทกงทำให้ชายคนนั้นฝันว่า ตอนนี้ทิ้งประโยค รวยแล้วรวยอีก ในช่องแสดงความคิดเห็น ครึ่งปีหน้าที่จะมาถึง เจ้าจะมีโชคลาภทางการเงินอย่างแน่นอนโทกงบอกให้ชายคนนั้นขายแตงโม สิ่งนี้จะทำให้มีเงินมากมายอย่างแน่นอน พอเหวินเซียนได้ยินคำพูดของโทกง วันรุ่งขึ้นเขาจึงไปขายแตงโมที่ตลาด แต่ธุรกิจก็ดูเหมือนจะไปไม่ค่อยดีในวันแรก เพราะทุกคนแห่ไปซื้อของแผงตรงข้ามกันหมด เพียงเพราะสิ่งที่ตรงกันข้ามคือกินก่อนแล้วซื้อทีหลัง ถ้าไม่หวานก็ไม่ซื้อ แต่เหวินเซียนไม่มีงบมากพอจะซื้อมีดหั่นแตงโม หลังจากที่เฟิงเหยภรรยาของเขารู้เรื่องนี้แล้วเธอก็ตัดผมยาวอันเป็นที่รักของเธออย่างโหดร้าย เพื่อแลกเงินไปซื้อมีดหั่นแตงโม เวินเซียนมีความสุขมากเมื่อได้มีดแตงโม คิดว่าตนจะสามารถทำเงินได้มากมาย ด้วยวิธีนี้อย่างแน่นอน วันรุ่งขึ้นเขาก็เอามีดหั่นแตงโมออกมา ขณะเดียวกันก็ให้ลูกค้าได้ชิมก่อนซื้อ กิจการจึงค่อยๆดีขึ้น เทพบนสวรรค์ก็มีความสุขมาก เมื่อเขาเห็นฉากนี้ ตราบใดที่เหวินเซียนสามารถทำธุรกิจได้จริง ก็จะสามารถมั่งคั่งได้ในอนาคตอย่างแน่นอน เพื่อให้กำลังใจเหวินเซียน เทพจึงกลายร่างเป็นมนุษย์ ไปซื้อแตงโมลูกใหญ่ห้าลูกแล้วนำกลับบ้าน แต่เหวินเซียนก็ไม่เข้าใจความพยายามอันยากลำบากของทกง แต่เขากลับเอาเงินที่เขาค้าขายได้ไปเล่นคาสิโนแทน โดยไม่คาดคิดเขาจะชนะทุกการเดิมพัน พอเหวินเซียนคิดถึงเรื่องนี้ทันที นี่คือพรของถกงแน่ๆ เขาเลยเสพติดจนสูญเสียการควบคุม คำเตือนที่ดีจากเพื่อนบ้าน คือให้เขาหยุดในเวลาที่เหมาะสม แต่เหวินเซียนก็ไม่ฟัง เพราะเขาต้องการชนะเงินอีก เพื่อให้ภรรยาของเขาสามารถอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ได้ แต่พฤติกรรมของเขาดันดึงดูดความสนใจของเจ้าของคาสิโน ขนาดปรากฏตัวต่อหน้า อยากเล่นกับเหวินเซียน แต่เหวินเซียนเป็นคนซื่อสัตย์จะรู้ได้ไงว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง จึงใช้เงินที่เขาเพิ่งชนะอย่างรวดเร็ว แพ้ไปอีกแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังอยากสู้เอาเงินคืน แม้จะเสี่ยงชีวิตแค่ไหน แม้กระทั่งภรรยาของเขาเฟิงเหย ทุกอย่างต่างเดิมพันลงไปที่คาสิโน ผลลัพธ์สุดท้ายก็ตามที่คาด เฟิงเหยถูกพาไปที่หน้าผา หลังจากรู้ว่าสามีเป็นนักพนัน เฟิงเหยจึงมีภาวะซึมเศร้า พอเหวินเซียนรู้ว่าเขาเสียภรรยาไป ก็รู้สึกละอายใจมาก จึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย ด้วยการกระโดดลงจากหน้าผาไป พอเฟิงเหยเห็นฉากนี้ จากนั้นเธอก็กระโดดลงมาตามสามีไป น่าเสียดายที่ทั้งสองคนมีความสุขมากอยู่แล้วในตอนแรก เพียงเพราะการพนัน จุดจบจึงทำให้ครอบครัวแตกแยก